ธีราทรบุญมาทันเผยถึงความพร้อมก่อนเกมนัดแรกว่า ทีมของเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับทุกการแข่งขัน ตอนนี้เราทุกคนโฟกัสที่การซ้อมและการเตรียมความพร้อมของนักเตะแต่ละคนให้พร้อมกับการแข่งขัน afcchampionleague ที่จะเกิดขึ้นนัดแรกในวันนี้ เราพร้อมทุกการเฝ้ารอคอยรอการกลับมาลงสนามในบอลถ้วยใหญ่ของเอเชียอีกครั้ง และอยากจะคว้าชัยชนะให้ได้ เกมนี้ตัวผมเองเชื่อว่าทุกคนในทีมเรามีฝีมือมีพัฒนาการกันมาอย่างต่อเนื่อง ผมว่าเกมนี้ที่จะเกิดขึ้น จะเป็นโอกาสที่ดีให้กับน้องๆ ดาวรุ่งจะได้มีโอกาสแสดงฝีมือ เพราะที่ผ่านมาเราทุกคนทำงานอย่างหนักตามแนวทางของทีมและการทำงานของโค้ชก็อยากจะฝากแฟนบอลปราสาทสายฟ้า ให้ช่วยมาเชียร์พวกเราเยอะๆด้วยครับ